ครับก็ต่อที่ New Fat นะครับข่าวสดของเรานะครับก็เรื่องเงิน สามพัน กีบนี่ก็ไม่จบนะครับ <laughs> เขาก็ยังมาต่อเขาบอกว่าเงิน สามพัน กีบที่เก็บไปเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญของรัฐนะอย่าไปหลงเชื่อนะครับว่าไม่ได้ใช้อะไรนะครับถ้าเงินเข้ารัฐรัฐก็จะช่วยชาตินะครับช่วยๆกันนะครับเออก็คือ ให้ประชาชนอ่ะช่วยๆเสียกันนะครับ <laughs> คนละ สามพัน กีบอ่ะนะครับเออนะครับไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับเออเนี่ยนะครับเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเงินนะครับเงินเข้ารัฐนะครับมันจะเกิดประโยชน์นะครับอืม ไม่ได้ชี้แจงอย่างอื่นไอ้ที่มันค้างคาใจประชาชนเลยนะครับ ว่าเอาเงินไปเนี่ยเขาจะได้อะไรตอบแทนกลับมาบ้างนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับอืมคอมเมนต์เนี่ยเป็นพันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผม จะมาอ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนๆฟังนะครับแปลด้วยความเข้าใจของตัวผมเองนะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับมาแล้วครับคนแรกนะครับแหมนะครับ เขาจะว่าไงครับบอกโอ้ยบอกพูดก็พูดไม่หมดนะครับประเทศอื่นเขาเสียภาษีกันแพงๆคุณภาพชีวิตเขาก็ดีเขาเลยยอมจ่ายแต่มึงดูคุณภาพชีวิตพวกเราสินะครับเป็นยังไงจ่ายไปแล้วได้อะไรขึ้นมาบ้างนะครับอ่ะก็พูดถูกนะนะครับคนแรกมาก็พูดถูกเป็นหลักเป็นการดีนะครับเออ นะครับ บอกประเทศอื่นนะถ้าจะตัดเงินประชาชนนะก็ต้องมาตรวจสอบก่อนนะครับว่าตัดเงินเราไปใช้อะไรแจกจ่าย เออแล้วก็แจกแจงรายการให้ประชาชนได้รู้นะครับแล้วประชาชนจะได้อะไรกลับมานะครับเขาจะได้ไว้ใจนะครับและจะได้ยินดีที่จะยอมมอบเงินให้นะครับเออนี่ก็พูดถูกนะว่าเงินเนี่ยจะเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับไม่ใช่อยู่ดีก็ตัดไปเลยนะครับ อ่ะคนต่อมาบอกถ้าเข้ารัฐจริงก็ต้องมีใบเสร็จมานะครับโชว์ว่าเข้ารัฐครั้งละเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเงินเข้าไปเท่าไหร่แล้วประชาชนจะได้รู้นะครับว่าเอาเงินไปใช้อะไรบ้างเออ เออเรื่องเงินเรื่องทองนี่คนเรานี่ยอมไม่ได้จริงๆนะครับต้องหาที่มาที่ไปให้ได้นะครับผมโอ้ยนะครับถ้าบอกว่ารัฐเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆอ่ะนะครับประชาชนจะไม่ว่าอะไรเลยนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับ รัฐจะล่มสลายแล้วถนนก็ไม่ซ่อมบริหารประเทศก็ไม่ได้คุ้มภาษีเลยนะครับทำอะไรก็ไม่เคยโปร่งใสเลยนะครับถนนเนี่ยดูสภาพสิอืมอันนี้ก็พูดถูกนะถ้าเราเป็นเจ้าของเงินเราเรามีสิทธิ์บ่นได้นะครับถ้าเราไม่ใช่เจ้าของเงินก็นั่นแหละแต่ประเทศเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบ่นนะครับอันนี้ก็ดีนะครับนี่บอกโอ้ยเก็บไปเมื่อไหร่จะพอต้องเก็บขนาดไหนนะครับเก็บอะไรทุกครั้งขนาดนี้นะครับเออเครือข่ายอื่นก็ไม่มีจะแข่งด้วยจะกลัวอะไรนะครับเออ <laughs> อันนี้ก็พูดถูกก็ไปบอกช่วงเวลาเวลาระยะเวลาที่จะเลิกนะครับมันจะเก็บจะเก็บถึงเมื่อไหร่นะครับพูดถูกพูดถูกครับเอออันนี้ดีครับอ่านแล้วดูรู้สึกประเทืองปัญญาขึ้นดีกว่าคอมเมนต์แบบเก่าๆนะครับอืม เขาบอกว่าประเทศอื่นรัฐช่วยประชาชนให้เงินประชาชนนะครับคนจนเดือดร้อนก็หาทางช่วยนะครับ อืมแต่ประเทศกู เก็บเงินกับคนจนอย่างเดียวนะครับโอ้ยพี่พูดได้แทงใจดำมากเลยนะครับดีๆนะครับเออรู้สึกประเทืองปัญญาขึ้นเยอะนะครับเขาก็มี ความอัดอั้นตันใจที่จะพูดมาแต่พูดด้วยเหตุผลก็โอเคครับไม่ไม่ได้คำหยาบคายอะไรนะครับเออ บอกว่า ผมเนี่ยจ่ายค่าผ่านทางทุกปีนะครับอันนี้ก็เรื่องเรื่องค่าผ่านทางนะ แบบจ่ายไปทุกปีถนนมันก็ไม่เคยดีขึ้นเลยนะครับโอ้โหค่าผ่านทางเนี่ยเห็นแล้วก็เหมือนเดิมนะครับรกหูรกตามากในทางนะครับสัญจรมีแต่ขุมมีแต่บ่อนะครับโอ้ อ่ะก็ได้ครับเราเสียตังค์จ่ายค่าผ่านทางแล้วบริการไม่ดีก็มีสิทธิ์ต่อว่านะครับเออนะครับอืม บอกว่าพอบอกพูดถึงประเทศไทยก็ประเทศไทยเนี่ยช่วยเหลือประชาชนแจกเงินดิจิตอลโครงการคนละครึ่ง ไอ้นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับจะเก็บเงินอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่เคยบริการอะไรประชาชนเลยนะครับไม่มีนโยบายอะไรเลยนะครับที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างว่าละมีพรรคเดียวครับ เขาไม่มีฝ่ายค้านไงไม่มีใครคอยติติงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประชาชนประชาชนจะได้รับผลกระทบยังไงจะแก้ไขจะช่วยเหลือยังไงไม่มีครับก็เลยเนี่ยนะครับมาต่อไปครับ บอกโอ้บอกพี่อย่าพูดอย่างนี้เลยทักษะ ความเป็นผู้บริหารของพี่มีหรือยังนะครับโอ้ยคือเขาจะบอกว่า อย่าพูดเยอะเลยนะครับเอาเงินไปเนี่ยผู้บริหารมีความรู้ความสามารถหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับโอ้โหแรงอะแรงครับพูดดีแต่เจ็บจี๊ดอะเจ็บแบบเจ็บมากอะอันเนี้ยเออนะครับอืมบอกว่า <laughs> กูเพิ่งพูดเพิ่งพูดว่าเขาคอมเมนต์ดีแต่ไอคนนี้มา ฝากคำว่า ฝากคำว่าคอควายไว้อย่างเดียวแล้วกันนะครับอ่ะเพื่อนๆแปลออกนะครับคงจะเหลืออดอ่ะนะครับ อืม ต่อไปครับ เขาบอกว่า บอกอ๋อ ตอนนี้ให้คนให้คนลาวทุกคนถือหุ้นใช่ไหมหรือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเออคนถือหุ้นก็ใครครับ ก็คนใหญ่คนโตนะครับที่เป็นเจ้าของถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์เขาได้รับปันผลส่วนคนลาวที่โดนหักตังไปก็ ไม่มีอะไรนะครับกินแกบต่อไปนะครับอืมเข้าใจตามนี้นะนะครับอืม บอกเอาเงินเราไปช่วยนายทุนนะครับ ข้าราชการขั้นต่ำหาเงินไม่พอกินก็ต้องออกไปกับครึ่งประเทศแล้วนะครับอืมไหนบอกว่าอยู่ลาวอุดมสมบูรณ์ไงนะครับอันนี้ก็มาแขวะเลยนะครับ อ่ะต่อไปครับ เขาก็ไม่ไหวนะครับโอ้บอกโอ้ยกูอยากจะหัวเราะเมื่อไหร่เจอเนปาลโมเดลสักทีนะครับอืม อย่างว่านะไม่มีคนนำนะครับ บอกว่าอ๋อเอาเงินไปพวกมึงก็เอาไปแบ่งกัน อืมพูดต่อไม่ได้นะครับเขาพิมพ์แรงนะครับ <laughs> พูดได้แค่นี้ว่าอ่าเอ้ยแปลได้แค่นี้นะครับว่าเอาเงินไปพวกมึงก็เอาไปแบ่งกันนะครับพูดต่อไม่ได้นะครับอืมอ่ะต่อไปครับก็ ถามหน่อยนะรัฐบาลช่วยอะไรประชาชนบ้างนะครับมึงไม่อายคนในแผ่นดินบ้างเหรอนะครับเออกูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังได้ประโยชน์นะครับรัฐบาลเนี่ยไม่เคยสนใจเลยไม่ดูของรัฐบาลไทยนะให้ความช่วยเหลือประชาชนแจกเงินนะครับ ใครตกทุกข์ได้ยากเขาก็ช่วยกันหมดมึงไม่ละอายกันบ้างเหรอนะครับไม่อายประเทศไทยบ้างเหรอโอ้โห อย่างว่าเขาเสพข่าวไทยเยอะนะครับเขาก็เลยรู้ว่าเรามีโครงการอะไร ช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับแต่สำหรับประเทศเขาไม่เคยมีเลยนะครับอืมนะครับ บอกว่าเราที่เราที่จ่ายเงินไปที่หักเงินไปลงทุนเนี่ย นะครับ แล้วยังเขาเรียกว่าอะไร ยังเพิ่มค่าบริการยังคิดค่าบริการอีกเหรอเมื่อเราเป็นเจ้าของครับเขาจ่ายเงินลงทุนไปหักเขาไปเนี่ย ต้องมาคิดค่าบริการกับเขาอีกเลยนะครับเขาก็ต้องเป็นเจ้าของดินะครับอ่านี่ก็พูดถูกนะเอาไปลงทุนเพิ่มเสาสัญญาณเพิ่มนู่นเพิ่มนี่แล้วทำไมต้องมาเก็บตังค์กับเขาอีกนะครับอ่านะครับนี่เข้าใจไปแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ต่อไปครับ คุณอ้อยน่าจะใช่นะครับเออบอกว่า โอ้ยช่วยลดภาษีเพิ่มเงินเดือนเถอะนะครับถ้ามันมีเงินเหลือพอมึงจะตัดเท่าไหร่เขาก็ตัดเขาก็ไม่ว่าหรอกเมื่อเงินในกระเป๋ามันเยอะอ่ะอันนี้ก็พูดถูกนะครับ ให้ลดภาษีที่มันไม่จำเป็นนะครับแล้วก็เพิ่มเงินเดือนนะครับเขาจะมีเงินเหลือพอที่จะมาจ่ายนะครับ ไม่งั้นก็กินกันอย่างเงี้ยนะครับมาคนนี้ก็มาตามสูตรเลย ชมเชยชมเชยชมเชยนะครับ คนลาวเขาจะทำอะไรไม่ออกก็ชมเชยนะครับ บอกโอ้ยมันดีจริงเลยนะครับคนนี้เขาเหมือนประชดนะครับพูดมามีแต่เรื่องดีๆนะครับแต่ว่าอย่างว่าล่ะ บอกว่ามึงทำอย่างเงี้ยคนเขาถึง <laughs> ด่ามึงอะรัฐบาลนะครับเออเขาบอกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่กูจะต้องชมมึงเลยนะครับอืม ก็คือแบบมึงทำอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเออ อ่ะ นี่เขาโหคนนี้ก็มาเป็นไอ้นี่เลยนะฮะ ก็บอกว่ามนุษย์ภาษาสุภาษิตไทยเรื่องของเขาแต่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาถึงบอกว่าใหญ่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานนะครับอืมสมองไม่ได้พัฒนาเลยนะครับ ไปแต่ตามกายภาพนะครับอืมคือร่างกายแก่เฒ่าแต่ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรในสมองเลยนะครับอืมเขาบอกว่า ปรับคือปรับเรทให้เป็นศูนย์บาทได้ไหมศูนย์กีบได้ไหมนะครับเขาก็ไม่ไหวจะจ่ายเหมือนกันนะครับ นะต่อไปครับ คุณ แซกอะไรเนี่ยนะครับ แซก เค พี พี นะครับมือ วิธีวิธีที่ดีที่สุดก็คือรัฐบาลไม่ต้องมายุ่งนะครับเออเมื่อเป็นของเอกชนแล้วก็ให้เขาทำไปนะครับเขาจะคิดอะไรถ้าประชาชนเขามีตัวมีตัวเลือกเช่นอันนี้เก็บ 3000 กีบอีกอันนึงไม่เก็บเขาก็จะย้ายไปเองแล้วมันก็จะตายไปเองนะคือคู่เอ่อทางธุรกิจนะครับมันจะต้องมีคู่แข่งนะครับได้แข่งกันแล้วประชาชนก็จะได้ประโยชน์ครับแข่งกันบริการให้ประชาชนได้ดีที่สุดอันไหนดีสุดเขาก็จะย้ายไปใช้อันนั้นนะครับไม่ใช่มาบีบบังคับแล้วเก็บกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรไม่เกิดการพัฒนาด้วยในเมื่อยังไงมึงก็ต้องใช้ของกูเจ้าเดียวอะไรเงี้ยนะครับ บอกโอ้ ประชาชนเนี่ยเสียทุกอย่างครับบริษัทควรรับผิดชอบอะไรบ้างมึงจะรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับเราจ่ายค่าเช่าด้วยค่าโทรศัพท์ด้วยแล้วเราได้อะไรกลับมานะครับบริการสัญญาณก็ยังไม่ดีเลยนะครับอืมนะฮะก็ติได้นะครับเพราะเสียตังค์ไปแล้วนะครับอืม เขาบอก ไปดูของประเทศอื่นเขาก็ไม่ตัดนะนะครับอืมทำไมที่นี่ตัดนะครับหาเรื่องเอาแต่ตังค์กับประชาชนอ๋อสงสัยเคยใช้ซิมไทยนะครับก็ไงเขาก็ไม่ได้ตัดอะไรนะครับมาเก็บอีกโอ้โหโดนแน่นะครับอืม นี่บอกว่าเก็บตังค์นี่ไปช่วยชาติหรือช่วยแค่คนบางคนอ๋อ พูดน้อยแต่เจ็บลึกนะครับอ่ะเอาอีกสักสองสามคอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวก็พอแล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับ บอกยกเลิกด่วนเลยนะครับ เบื่อนะครับ อืมนะครับ เออ ง่ายๆ สั้นๆนะครับ ยกเลิกไปเลยนะครับ โอ้เขาบอกว่ามึงนี่เหมือนโจรปล้นกันเลยนะครับ อืมกูต้องสรรเสริญมึงใช่ไหมนะครับ ต่อมาก็บอกแบบนี้ก็ไม่ไหวนะนะครับโอเคครับเพื่อนๆ คอมเมนต์เยอะมากครับ ใครจะอ่านเพิ่มเติมก็ไปดูได้นะครับ ในช่องข่าวสด New Fact ของเพจลาวนะครับ ที่มาที่อ้างอิงก็ไปดูนะครับ ไปตรงบ้างไปตรงบ้างก็เอาภาษาปากเข้าว่านะครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ สวัสดีครับ